ทุกคนครับ ทุกคนยังรู้จักซีรีส์ในตำนานอย่าง Yandere Simulator ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ ซึ่งเราเคยสงสัยไหมว่าไอ้เกมเนี้ยเมื่อไหร่จะมีเวอร์ชันมือถือ ก็นั่นนะครับ ก็เรารอมากี่ปีแล้วอะตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สองพันสิบสี่ มั้ง จนจนถึงปีเท่าไหร่ละ สองพันยี่สิบสอง ยังไม่มีวี่แววข่าวเลยว่า Yandere จะทำเป็นเวอร์ชันมือถือ งั้นด้วยความที่ว่าอย่างเป็นทางการนะครับ ผมขอแนะนำเกมทาง fangame ของ Yandere Simulator บางคนอาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่สำหรับผมก็เอามารีวิวแล้วกันเขาดูกันว่าผมเป็นยูทูบเบอร์สายรีวิวเกมมาด้วย ก็คอนเทนต์มันเยอะก็กูก็เป็นได้ทุกอย่างอะแบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ทุยไม่ใช่ ก็เป็นได้ก็เป็นได้หมดแหละสำหรับผมอะเป็นได้ทั้งนักพากย์ทำอาหารก็เป็นพากย์ก็เป็นเล่นเกมก็เป็นอะไรเป็นหมดอะอะไรเป็นหมดผมก็ทำหมดอะ <laughs> โอเคไม่ต้องพูดมากปามินเราก็แนะนำเกมกันเลยว่าเกมนั้นคืออะไร นั่นก็คือ Yandroid Simulator นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมแนว Yandere ของแบบเหมือนเหมือน Yandere เป๊ะเลยแต่ต่างที่ว่าอาจจะไม่มีระบบเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นอะไรไงก็ไปดูกันไม่ต้องพูดปากเหม็นเข้าเกมไปเลยไป โอ้ว้าว ดูดิสิ เฮ้ย เอาจริง อุ้ยเหี้ย เดี๋ยว เมื่อกี้กูเห็นอะไรเป็นๆก็อ่าก็ตามนั้นนะครับ ก็ตัวเกมนะครับ ได้ทำ fangame ได้ทำเกมอย่างอ่า Yandere Simulator ในเวอร์ชัน fangame มา แต่ในชื่อของในนามเกมว่าเป็น Yandroid Simulator นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับ ยอมรับนะว่าตัวเกมแม่งก็ทำมาได้ดีนะเว้ยพูดไปเล่นไปแล้วทำไมพวกนั้นมันเดินจุ่มอย่างกับเป็นกองเห็บเลย กูจำไม่ผิดนะว่าเซนไปมันต้องอยู่ตรงแถวน้ำพุดิกับอีนี่ก็ด้วย แต่มึงคุยกันไม่เกรงใจเจเล่ยี่อยู่ตรงหน้ามึงเลย เฮ้ยแต่ขอดูแอนิเมชันหน่อย เฮ้ยการแว่นการขยับปากอะไรก็เหมือนนะเนี่ยของเยเรเล่ก็เหมือนอยู่เนี่ย เฮ้ยหน้าเหมือนนะเว้ยพูดไปเล่นไป โอ้หนุ่มมีกระพริบตาด้วยแบบ มาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยไออย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องอยู่บนน้ำพุสิอ๋อกด sprint ได้ โอ้ยการวิ่งก็เหมือนเลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ที่ว่าจะเหมือนเยเรเล่เดี๋ยวก็คือ ก็คือถ้าจำไม่ผิดว่าทุกคนเคยเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะมีอาวุธซ่อนอยู่ มันก็ไม่เชิงซ่อนอยู่หรอกเห็นแม่งหมดอ่ะแต่นั่นนะครับก็ด้วยความที่ว่ามันยังเป็น fangame ทำนะครับ ไม่ใช่ทาง Yandere Dev หรือทาง Yandere ของแท้นั่นแหละ ที่ทำนะครับ ก็เท่าที่ผมดูมาหมดหมดก็รีวิวมาเนี่ยเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นทางอัปเดตมั้ง ผมจะไม่ผิดนะ ผมเลิกติดตามกระแสของ Yandere ไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วมั้ง ประมาณปี สองพันสิบเก้า จนตอนนี้นะครับผมก็ไม่ได้ดู Yandere ไปอีกเลย ก็หลังจากที่แบบว่ารอลุ้นว่าฉากจบจะมาอย่าง ซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าแม่งมีฉากจบอย่าง แบบบางทีก็บอกว่าเพิ่มฉากจบมาแล้วแต่สุดท้ายแม่งก็เป็นแบดเอเป็นแบบแค่เป็นฝัน เป็นแค่เรื่องความฝัน อ่าโอเคแต่มันดูทางน้ำพุ น้ำพุก็ทำมาได้ดีนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยมีแอนิเมชันน้ำเท่าไหร่ อ๋อ และก็แน่นอนนะครับ ก็ ตัวเกมนะครับ ระบบก็ทำมาได้ดีนะ แต่เอาจริงๆน่าเสียดายที่เขาไม่ทำระบบฆ่ามา ถ้าทำมานี่ก็น่าจะดีมากเลย แต่มาดูหน่อยสิ โอ้ มีอีนี่ด้วย ผมจำได้ อีนี่แม่ง ทำไมมัน กูจะไม่บีแม่งใหญ่กว่านี้นี่ <laughs> เขาหลุดยาวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นสไตล์ผมอะเนาะ อ่ะเรามาดูกันว่าในห้องมีอะไรบ้าง จะได้ดู โอ้ เปิดมาก็เจอห้องไสยศาสตร์เลยเว้ย เหมือนเดิมเลยนี่หว่า น่าจะไม่ผิดมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ มั้ง แบบเก่าก็ดีเนี่ย มีไอ้หัวกะโหลกนี่ด้วย ไม่น่าจะใจมันไม่ได้ทำระบบเขียนค่ามาซะด้วย อ๋อ แล้วก็แน่นอนนะครับ ตัวเกมนี้ก็อัปเดตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นก็คือช่วง อ่า ผ่านวันเกิดผมไปสักพักแล้ว แล้วก็นั่นแหละครับ ก็ <laughs> ก็เพิ่งจะมารีวิวนะครับ ก็ผมรีวิวตั้งแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ ตั้งแต่ สาม มิถุนาแล้ว ก็รีบทำแล้วก็รีบลงนั่นเอง นั่นแหละ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ เออ ใช่ไหมล่ะ วันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์เราก็ต้องลงคลิป ใช่ แต่ผม แต่มึงเดินลงวันอาทิตย์ ผมก็ไม่มีอะไรทำไง บางครั้งผมลง บางครั้งผมก็ไม่ลงนะตอนวันศุกร์เนี่ย โอเค เรามาดูห้องข้างล่างว่ามีห้องอะไรบ้าง เมื่อกี้เราไปห้องไสยศาสตร์แล้ว อันนี้ห้องล็อกเกอร์ อันนี้ห้องเรียนทั่วไปเลย น่าเสียดาย เอ็น พี ซี มัน มันก็มีแค่คุยกันนะ แต่เมื่อกี้ถ้าผมจะไม่ผิดกูเห็นอะไรขาวๆตอนต้นเกมวะ <laughs> โอ้ มีห้องน้ำด้วยดูสิ ไอ้เหี้ยนี่มันห้องน้ำชายเด็อันนี้ เปิดไม่ได้ ไม่มันเปิดไม่ได้อะ อันนี้เขาไม่น่าจะได้ทำไอ้แอนิเมชันแน่ๆเลย ถังดับเพลิงตัวนี้ใช้เก็บได้นะ แต่ผมจะไม่ผิดแต่มันเก็บไม่ได้ มีเอาไว้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อืม อันนี้ก็เป็นห้องของ Yandere เปล่า ผมจำไม่ได้แล้ว นานมากเลยไอ้เหี้ยห้าปีแล้วนะก๊อต ห้าปีแล้วที่กูไม่ได้ติดตามเกมส้นตีนเนี่ย <laughs> เอาจริงๆผมก็อยากหลุดหยาบ อันนี้ชมรม อ่า ศิลปะการต่อสู้ อ่า ถ้าจะเรียกว่าคาราเต้ก็เรียกได้นะ แต่ผมจะเรียกศิลปะการต่อสู้แล้วกัน เพราะแม่งมี อันนี้ชมรมดนตรี โอ้ ดูไปดูมากูนึกว่าของเคองนะเนี่ยใครเคยดูนี่ไม่เด็กแล้วนะอ๋อแล้วก็แน่นอนครับสำหรับใครที่อยากไปรีวิวด่านเอ้ยรีวิวสถานที่ด้วยตัวเองนะครับก็สามารถกดไปที่ใต้ลิงก์ได้นะครับหรือว่าคำอธิบายของผมนั่นเองใครที่ไม่เจอนะครับแสดงว่ามึงตาถั่วแล้ว <laughs> และก็แน่นอนนะครับตามสไตล์ที่ผมเคยรีวิวเกมแฟนอ่าไม่เชิงว่า fangame หรอกเขาต้องเรียกว่าเกมก๊อปดีกว่า <laughs> อย่างอ่า Yandere School ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดไอ้เกมเคียนั่นแม่งโอ้โหลูกหลานภาระโอ้ยนี่มันชมรมถ่ายรูปดีกว่าเนี่ยเราก็จะทำเป็นยืนอยู่ตรงนี้ไม่มีท่าโพสเว้ย นั่นนะครับก็นั่นนะครับที่ผมเคยบ่นเกี่ยวกับมีคนเคยสงสัยเรื่องชื่อเกมนะครับว่าเกมนั้นคือเกมอะไรอะเนาะแต่ผมก็เคยบ่นไปแล้วอะแบบชื่อชื่อคลิปก็บอกไปแล้วว่าว่าชื่อเกมอะไร <laughs> แบบยังมีหน้าถามอยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นผมผมแม่งแบบไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งไอ้ไอ้แต่ทุกคนคนดูไม่เท่าไหร่หรอกมันจะมีไอ้นี่แหละไอ้คนนี้นี่เนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งผมเคืองมากที่สุดแล้วเป็นอะไรมากปะมันคือคอนเทนต์เว้ยทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าเออมันมันไม่เชิงว่าทำอะไรให้ทุกคนไม่พอใจผมไม่ได้แบบว่าเอาจริงนะช่องผมอ่ะมันมีสาระสาระได้เลยเว้ยถ้าไม่ใช่มีไอ้เคียนี่อยู่อ่ะ <laughs> เอาจริงอ่ะใครทุกคนจำได้หรือเปล่าที่ว่าเขาเคยถามเกี่ยวกับชื่อเกมมาหลายคลิปแล้วและก็แน่นอนนะครับว่า ผมอธิบายไปเยอะมากเกี่ยวกับชื่อเกมแล้วก็เผยชื่อเกมไว้ในชื่อคลิปด้วยด้วยซ้ำไอ้เหี้ยผมบ่นไปเยอะบ่นไปมากอ่ะไม่รู้ดิบ่นไม่รู้บ่นไปได้ยังไงอ่ะ ก็นั่นแหละครับก็แต่ตัวเกมยอมรับว่าดีนะครับมีแอนิเมชันการเดินเหมือน Yandere แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไอแอนิเมชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตัวดีมากสถานที่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เอ็น พี ซี ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ก๊อปไม่อะไรแน่นอนรับประกันนะครับไม่ไม่ก๊อปไม่ไม่เชิงว่าก๊อปติดต้องเรียกว่าเป็นด้านลิขสิทธิ์เลยแน่นอนไม่ไม่ต้องห่วงว่าแม่งจะแบบจะนอกลิขสิทธิ์ถูกลิขสิทธิ์แน่นอนไอ้เหี้ยเนี่ย Yandere ยังเป็น Yandere ตัวจริงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยถ้า Yandere ตัวจริงใส่กางเกงในสีขาวใช่ไหมใช่ไอ้เหี้ย <laughs> มึงจะซูมทำไมไอ้บ้า <laughs> ไอ้เหี้ย มึงจะเปิดทำไมไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็คลิปแม่งเดี๋ยวเงินมันเดี๋ยวมันส่งเงินทองให้กูอีกนี่กูไม่เอาด้วยนะ แต่บ้านผมแต่ว่าบ้านเขาเรียกว่าติดเหลืองแต่กูเขาเรียกว่าส่งเหรียญทองไอ้เหี้ย แม่งเอารางวัลไปเลยเหรียญทองไอ้เหี้ยเป็นเหรียญทองที่กูไม่อยากได้ด้วยนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับผ่านไปโอ้โหแปดนาทีแล้วบ่นไปเยอะมากนั่นแหละครับเกมผมก็ไม่อยากรีวิวเยอะนะเพราะว่าอ่าด้วยความที่แบบว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะทุกคนคือผมแค่มาแบบเออ ดูว่าตัวเกมเนี่ยมันดียังไงก็นะครับด้วยความที่ว่าคะแนนของเกมนี้นะครับในความคิดส่วนตัวของผมนะเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับก็ ให้ไปห้าแล้วกันก็คือห้า ห้าส่วนห้าแล้วกันก็คือแบบห้าเต็มสิบนะก็คือห้าส่วนห้ากับอีกส่วนห้านี้ก็คือหลายอย่างเลยในในเรื่องของอาวุธแล้วก็เรื่องระบบการฆ่าก็แทบจะไม่มีเลยแล้วก็เอาไอเทมอะไรเนี้ยยังไม่มานะครับยังไม่มานะต้องย้ำว่าต้องใช้คำว่ายังไม่มานะไม่ใช่ว่าไม่มีนะยังไม่มามากกว่าก็ต้องรอคนทำอัปเดตเนาะส่วนเครดิตก็น่าจะเราเห็นแล้วก็แล้วว่าเขาคือใครก็คือ Yandere ใช่ไหม yandere yandere ดิวเออ yandere ดิวเครดิตโดย yandere ดิวนะครับผู้ทำก็ใครที่อยากไปดูนะว่าอัปเดตไปถึงไหนก็ไปติดตามกันได้นะครับ ก็นะครับส่วนอีกข้อที่สามนะครับข้อก็คือเรื่อง เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี ก็น่าจะน้อยนะครับน่าถ้าทำถ้าทำเป็นตัวเกมเต็มๆเลยเนี่ยก็คือแบบอ่าเน้นเน้นแบบเอาไว้เน้นแค่แบบ ไม่ต้องสนเรื่องไม่ต้องสนอะไรอย่างเงี้ยเน้นแบบฆ่าเน้นแบบรอตำรวจมาอะไรเงี้ยน่าจะหลักกิกแล้วมั้งผมว่าน่าจะกิกกิกหนึ่งอ่ะแบบไม่เชิงว่าใส่ไม่เชิงแบบถึงขั้นแบบว่า สิบกิกอ่ะแบบไม่ใช่เทิงเหมือนเหมือนตัวเกมแท้เออ แล้วครับก็กดอ่าเรื่องที่สี่นะครับโดยเรื่องการระบบของการใช้งานหรือว่าการเปิดปิดประตูก็ไม่มีนะครับก็เปิดประตูให้ค้างๆอย่างที่เห็นเนี่ยนั่นเอง ส่วนอันสุดท้ายนะครับง่ายๆเลยนะครับในเรื่องของอ่าสถานที่แล้วก็ในเรื่องของ เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะเน้น เอ็น พี ซี ตัวใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเน้นตัวใหม่คือปกติถ้าเป็นแบบ beta หรือว่าแบบเก่าเกมแบบเก่านะมันจะไม่มีตัวนี้นะถ้าต้นเรื่องและเซนไปก็จะไม่มาคุยกับอีสองอีนี่แล้วนะเออเนี่ยเนี่ยมึงมึงเกรงใจจะได้เล่นหน่อยอีสัตว์ก็นั่นแหละครับก็คือในเรื่องของอ่าตัวละครไม่อยู่เป็นที่นะครับส่วนอันสุดท้ายนี่ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าอ่าระบบเนี่ยก็ ยังไม่เต็มที่นะก็คือเรื่องระบบยังไม่เต็มที่นั่นเอง ก็นั่นนะครับเอาละครับก็สำหรับ part นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์จนถึงหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะจ๊ะคนละไลค์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กระทืบแชร์บนทาง Facebook Fanpage Facebook ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแท็กหาเพื่อนด้วยนะว่าเออคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรนะก็และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยถ้ามึงไม่กดซับน้ำตาให้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้คลิปเตือนในการลงคลิปกันต่อๆไปสำหรับ part นี้บ๊ายบายนะจ๊ะ สรุปจะได้ใส่สีขาวเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ยจบเลยไอ้เหี้ยไปแล้ว